ที่อีเมลคืออะไร
สวัสดีกันด้วยนะครับ นี่ก็อยู่กับ
ตัวเติมเหรอ
Hard Projector Game รายการ เค ซี
อะไรอะ
Silver ที วี
วันที่ลงวัน
มาเริ่มกันเลย
แล้วเหมือนเติมมาใช่ไหม
เออ
อย่างน้อยหมดเวลา
ไอ้พวกมึงหรือว่า
อืม ตัวกลางนู่นตัวกลางนู้น
เก่งที่อยู่ Gmail เอ้ย อีเมลปัจจุบันเอ้ยเอออีเมลปัจจุบันนี่คืออะไรวะ
คน
มา
ที่อยู่อีเมลจริงๆเนี่ยมันต้องใช้แบบยังไงอะของแท้อะ ไม่ไม่
ไม่ต้องไปสนใจกับเสียง
ไม่
โอ๊ยปืนอะไรนี่ปืน เอฟ สิบหก
เออมั้ง
ว่าปลดปล่อยมือฉัน
โอ้ย
โอ้แย่งอีกโอ้
แจกกับมันนะ
นี่นาน
อืม
อะไรอ่ะเก่ง
โอ้ยมันเลือกไปเจ็ดหนึ่ง
โอ้ให้ตายเถอะซาร่าโคตรเทพเลย
งงว่ะ
ตาย อืมมันมันจะ
เก่งงงว่ะ
ฝีมือโคตรเทพเลยให้ตายเถอะซาร่า
ไอ้เก่งมานี่หน่อยแป๊บเดียว
ไปไม่ได้ยึดไปบ้านหน่อย
เอออยู่ที่บ้านนี่ก็อยู่นั่นอยู่นี่
เจ็บเป็นไงโอ้ยโอ้ย
พี่ดู
อือหือ โคตรเทพเลยให้ตายเถอะซาร่า อ่ะ
ต้องลงมาไกล
อยากเลือกอยากเจอปืนตำนานไม่เนาะ
เก็บแล้ว ยิงมาไป
โอ้นำเสนอปืนตำนานที่เติมมาหนึ่งพันบาท
โอ้โหตัวเจ็ด
เท วัน
เอาจะขอเลย ตาหนึ่งเฮ้ย
สองตา
ค่อยก่อนนะ
กูมีสองตา
สองตาหมายถึงกูให้เล่นเกมตาหนึ่งก่อน
อ๋อมึงบอกว่า
กูให้ตากูให้เล่นเกมรอบหนึ่งก่อนเอางี้หนึ่งรอบ
แบบหนึ่งนะครับ
หวานคน อืม เล่นไม่ตา จะแหกนั่น
โอ้ตามมาด้วย
โอ้ยได้แล้วเว้ย
อีเมล
ยิงยิง
อีเมลจริง
โอ้
ไป
เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา กูมีจมูกนะ หัว
เหี้ยมันเรื่อง
เออ อ๋อเราเทพอะไรฝั่งนี้ให้ตายถึงซาร่าเจ้า
มันเนี่ยแหละ
เออเพื่อน
เอ้ย
อย่าเดี๋ยวกูเห็น กูต้องเห็นแล้วแน่เลย
โอ้โห
มึงแอบไปเรื่อยกูจะได้เล่นไว้ตา
ยิง
ก็รู้เห็นไหม
ไม่ตายเลย
แต่กูมึงว่าว่าเพื่อนมึงอยู่ทำไม
กูกระโดดลงไป
มากันต่อนะครับ ไม่ได้เจอกันนาน
ตาย
เออใหญ่มาก
เดี๋ยวจะเล่นนะ
อุ้ยดูไข่
โอ้
ทำไมมึงไม่เล่นบ้างวะไปเล่นมาไหม
ฮะ เข้าแล้วเหรอ
ไหนลองเล่นปืนนี้มั้งสิ
ผมของผมไม่เห็นเข้าเลย เข้าชัวร์ไหมเข้าชัวร์ไหมผมผมกดกดของผมไม่เห็นเข้าเลย เมื่อกี้แฟนกดของผมไม่เห็นเข้าเลย
แค่สามตัวนะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเช็คอีกทีนะนะแต่ว่าเมื่อกี้ของผมแฟนกดในบัตรผมไม่ให้เข้าอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะได้
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเช็คอีกทีแล้วก่อนนะ อ่า
อย่าอะไรนี่ ไอ้บัตรที่เราเล่น
เออมา นี่ปืนระดับตำนานที่ยิงรัวสามสิบนัดรวด ปักอุ อีอยากได้อะ
ตายแล้ว
มันต้องใส่อีเมลยังไงวะ
เมลเฟส เมลเฟสอ่ะ
โอ้ อีเมลเฟซไม่มี
เดี๋ยวแป๊บนึง
แบบ
โอ้โห อืม
อัพไว้
ปืนนี้อะยังสู้พี่ไม่ได้ อีกสิบปีนะไอ้น้องกว่าจะสู้พี่ได้อะน้อง เจอกับพี่หน่อยไหม พี่ไม่กลัวหรอกนะ
เราต้องปีเลย
ยากุจงยากุซ่าพี่กลัวมาเยอะ พี่กลัวมาเยอะนะน้อง เออ
ไปเนี่ย
ให้ตายเถอะโคตรเทพเลยตายเถอะซาร่า
ช่วยมา
บ้าแล้ว ข้าวก็เหล็ก ยิง
เฉียวด้วยนะ
ไอ้
แย่งอีกแล้ว
ดอก
ดอกอะไรอ่ะ
นอ
เออเออ ไม่เป็นไร
เจ็ดหกห้าสี่แปด
โอ้ เบสแฟงแป๊บหนึ่งครับ ไม่ได้จัดไป
วันนี้ผมลาก่อนครับ
ไปจบละ มากันต่อ
ทำอะไร
อัดคลิป
ฮะ
คลิปอยู่
ไม่ต้องทำงานแต่งงานนะ
แบบ
ฮะ
แต่งจบละ มากันต่อ อายะ ได้เก้าตายสองอยู่นะ
มาช่วยหน่อย
เออสวัสดีครับสวัสดีครับต่อมา ผม
ยังไม่ได้แต่งงานกับคุณ
ขอห้าบาทได้ไหม
See you again yesterday นะครับ